เนี่ยแม่งกับปังเดียวนะคือ863คือปัง863จบ เนี่ยก็ตีกันไปเลย
จะเอาวันที่ 14
คือฟันธงนะ บ่ถือก็เสาหัวละ บ่ถือ
ถือแต่เสาไฟฟ้าสิ
คือบัดนี้เว้าเลยนะผู้ว่าเนี่ย มี FC โทรมา ที่บางบัวทอง เอาถ้าได้จริงๆ3ตัวเนี่ย
ครับ
ถอยรถป้ายแดงให้ขี่เลย
โอ้
ปูเลยว่าเนี่ยจริงเนาะอันนี้อัดคลิปไปเลยด้วย
เฮ้ยนั่น
โอ้ก็สิเฮ็ดหยังก็ปู่
คือว่า หลักฐาน
อ่า
เพราะว่าผู้เขาเจอแล้ว งวดแรกก็รถตู้ล่ะ
อืม
ก็ไปคืนงวดสองก็รถเก๋ง เนี่ย รถเก๋ง2 คันด้วย
เขาถวายเลยครับปู่
มาให้เราไปก็ไปคืน
โอ้
เราเลยอ้าว
เขาเอาคืน
เราเลยว่า เอามันทำไม่เล่นไปเนี่ย
อืม
เลยไม่อยากให้เจอท่านเลยว่าอยากเจอของแท้
โอ
อ๋
เอามาเลย
้
อ
อยากเจอของแท้
ไอ้สิถวายรถเอามาเลย
เขาอยากเจอของแท้เขาอยากได้3 ตัวนี่เขาอยากจริงๆคือจะไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยบ่เปลี่ยนแหละนะ
ครับผม
อ๋อ
บ่เปลี่ยนเลยเห็ดปั๊บเอาเลย
เอาเลยเนาะปู่เนาะบ่
ค่ะ
ตรงๆตัวเดียว
เอาหลายรอบ
ตรงตรงตัวเดียว
3 ตัว ตัวเดียวเลยบัดนี้
คือจังได้หลายเนาะปู่เนาะ
เพราะว่าอันนี้เขาให้5 ครั้ง
ให้5 ครั้ง
ถ้าไม่5 ครั้งจะได้10 ล้านเนี่ย พวกที่ได้เอาที่ดูนี่ได้คือนะ
ค่ะ
โอเค ก็ต้องมาเห็ด แต่งวดนี้สัญญากันแล้วเด้อ
ครับ
ตอนนี้บุรีรัมย์เดินทางมาอยู่
ครับ
จะมาเอาเนี่ย แต่ว่าจะไม่ทำ แต่ว่าเขาอยากมาเห็นบัตร
ไว้ผลไม้
จะทำวันเดียว
อย่าเป็นที่
จะทำวันที่ 14ใช่ไหมปู่
อาจารย์ครับ มาจากบุรีรัมย์นี่ปู่จะไม่เอาเหรอครับทีนี้
บุรีรัมย์นี่เขามาดูเฉย
มาดูแต่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
มาดู ไม่ทำ คือนัดแยกกันนัดทีเดียวเลยทำทีเดียว
จะทำวันที่14ทีเดียวเนาะ
แม่งทำเดียวช่องทีเดียว
ครับ
คือบอกกัน
เฮ็ดมื้อใดวะครับปู่
14 14
14
14
บางคนก็ให้ทำมันพระแต่ไม่ทำ14
ครับ
14ที่เอาเที่ยเดียวแล้วเลย
ทำวันเดียวครั้งเดียว
แม่นครั้งเดียวครั้งเดียวเห็นเลย มาพ่อพวกนี้มันแน่นอนพันธง ถ้าของแท้เชือกแท้ มาออกมีคนเอามาให้อยู่
ครับ
สายไฟ
สายไฟ
สกลนคร
เอาสายไฟบ่ค่ะรอบนี้
แต่ว่า FC นั้นเขาไม่ให้มาเขาว่ากลัวเราไปอย่างเงี้ยทำได้ไปเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยห่วงไว้
อืม
เราก็ว่า เลยถามเมื่อกี้ทำได้หรือเปล่า ทีนี้ก็ทำปั๊บมันไม่ได้ถามเขาแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มันตรงไม่ตรงมันออก68เขาได้68มันเป็นคนละทิศเลย
มันไปคนละทิศ
โอ
ทีนี้ว่าเลยบอกว่าเอ้าถ้า
้
FC ถ้าทำปั๊บเนี่ย ทำไม่ได้แต่ว่าปู่เด้อแต่ของปู่90เนี่ย
ครับ
ของปู่90เนี่ยกับตัวเก่าเดิม920น่ะอันนี้ 907แต่อย่าตัดนะ90จะขาด เขาก็ได้ของเขานะคนที่เอามาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยหลวงปู่เนี่ยนอนจริงๆเลย นะเลยว่า ถ้าทำจริงอะไรจริงๆแหละตัวเนี้ย
แต่ว่ามือสุดท้ายปู่ก็ฟัน90อยู่เด้เนาะ
เอาศูนย์ดูเขียนแบบแม่
เม็ดเดียว 90
วันนี้เขาเรียกว่าที่ให้เซ็นใบเขาแล้วนี่สามเสียอยู่นี่ที่เซ็นใบทุกมานี่เสร็จแล้วบอกเพิ่นได้ให้มันกินแล้วนี่ เพิ่นนี่ยังมันกินแล้วสัญญาผีนี่
โอ้ต้องเลี้ยงเพิ่นก่อนเนาะ
สัญญาผีเลี้ยงเสร็จแล้วปั๊บมือนั่นจะทำไว้ทำเป็นน้ำขึ้นปั๊บ ตัวเดียวกันตัดไปเลยครั้งแรกตีไปแล้วปุ๊บไม่มีอะไรตัว พันธงเลย
จ้ะ
แล้วก็เอาเลย
คือวันที่14เนี่ยปู่สิทำกลางเว้นนำแล้วกลางคืนนำเนาะปู่เนาะ
ครับ
FC มาแล้ว
อืม
หลายไป อันผลไม้เนาะค่ะ
14นี่ก็ดี
มื้อนี้ FC ก็ฝากมาถวายผลไม้อยู่อปอหมอดเพิ่นมา
ครับ
แม่คือว่าอย่างนี้
จ้าเพราะว่าสิได้รวบรวมใส่วันที่ 14 เนาะ
การถวายผลไม้นี่คือใครจะมาถวายบันไหนก็ได้เอามาใช่ไหมปัจจัยมาถวายร่วมกันแต่ว่าจะเลี้ยงคือวันนั้น
ครับ
จะเลี้ยงทีเดียว
วันที่ 14
เข้าใจบ่
วันที่
เอา
แมน
14
ได้ยินมาว่าใครเอาหัวหมูอะไรมาครับปู่ครับ
หัวหมูโยมเข้ามา FC
ครับ
เขามาให้เขาอยู่ใกล้นี่เขาเอา
โอ้เขาถือหลายบ่ปู่
โอ้
มาเปิดก่อนคือว่าขันถึงก็ต้องว่าถึงถือว่าถึงหลายก็ต้องมาเลี้ยงเพิ่นเด้อสัญญาเพิ่นขันเขาสัญญาแล้ว
แล้วเขาจุดธูปเหรอครับ
จุดธูปได้62
ไป62
โอ
ทีนี้มันเอาไป้ดูเอาสามตัวไปเห็นปุ๊บมันหักหัวมันแล้วความหนาแล้ว
ครับ
เขาเลยไปเบิ่งเขาคือความหนาเลยเอาไม้เคี้ยจุบเคี้ยขึ้นตัวท้ายเป็นเก้า ตัวท้าย
962
6
อัน
6 6 629
629
629
629
โอ
629อัน
แต่
้
นี้ต่องวดบ่ปู่
ว่า ตามหลักปูว่าขันมันไปขวบมงสี่ก็ได้ว่ามันให้สองตัว
ครับ
เห็นสองตัว
เพิ่นให้เห็นสองตัว
คือ 62
คือ
62
เพิ่นให้
62
เพิ่นให้สองโต
แม่น
เพิ่นว่าให้เต็มสามโต
อันนี้ต่องวดบ่ค่ะ หรือว่าบ่ทันแม่น
อันนี้เรื่องความอันนี้แล้วแต่แล้วอันนี้แต่ได้บอก
อันนี้เป็นเลขญาติโยม
ไม่ใช่เลขไม่ใช่เลขปู่
อ๋อไม่ใช่เลขปู่เป็นเลขญาติโยม 62 เนาะ
แม่น ไม่ใช่คือ เขาบวงสรวงเขาบวงสรวงเฉย
เลขญาติโยมเพิ่นมาจุดธูปเนาะ
ของปูนี่ต้องเรียกเสียกอย่างเดียว
ครับ629
ตอนนี้เสียกกัน เรียนอยู่เลยเนี่ยเสียกถ้าจีไปหาปูบ่เนี่ยเสียกมาอยู่เดียว เสียกหลายหม่องอยู่ ทั้งว่า
อันเสือกมาใหม่นี่คือเป็นสายไฟบ่ปู่
เสียกไม่มันสายไฟเขาว่าท่านให้มาเขาว่าอยู่ภูเขาบ่ได้
อ๋ออยู่เทิงภูบ่
สกลนครบ่ได้สกลนครแต่ว่าเขาว่า เสียกใดท่านได้เคยออกมาเห็นมันกับว่าท่านใดนั่นดอกแต่ว่าการเสียกใดเคยออกเห็นครบก่อน5 ครั้ง
เอาครบหาเที่ย
ถ้าไม่ได้ปูกับสีเสื้อเส้นเมื่อกี้ป่ะค่ะ
เฮ็ดเสียกที่ออกเคยออก
ค่ะ
เพราะว่าได้เว้าไว้แล้วเนาะมันหาเทียเนาะ
เคยออก ถ้าเอาเส้นไม้มาเฮ็ดมันจะด่ากันเลยล่ะ ด่ากันเลย
คืองวดเส้นอันนี้ได้3 งวดแล้วใช่ไหมครับปู่
3 งวด
เหลืออีก2
ไม่สอง
ไปอีกสอง
เรียกว่า ไปน้ำโชคน้ำยังก็คือบางพังเอามือใต้
ครับวันที่ 14
มือเฮ็ดสามตัวแมน มาถามช่องโอปอช่องรับนี่แหละช่องอะไรช่องนี่แหละ
ค่ะ
เขาติดตามช่องเบา
ตามทางช่องมาทาง
ค่ะ
พยายามมากกับโทรครับมาบอกกูนะโทรมาถามเลย
ปูเนาะ
ครับ
โดยตรงบ่ของใจเบิ้งช่องโอ้เบิ้งช่องแล้วบ่ขัดใจโทรมาถามรถ
อืม
เอาตรงๆคือกันในช่องเลยก็อย่าเอาคือกันในช่อง
ค่ะ
คือเป็นคนสับสน บางคนไห้ใส่บ่น่ะโอ้ยบ่ได้ซื้อตรงๆไห้ใส่ไหล
เสียดาย
เจ้าบ่ให้ใส่ข่อยเฮ็ดหยังซะดอก
คนไห้ได้บ่
เจ้าเป็นคนซื้อเดี๋ยวเขาเป็นคนบอก
เออ
บ่ซื้อเขียนให้เบิ้งช่องก็เอาช่องงั้นเด้ และโอปอช่องน้ำตัวช่องพระชัยเขียนเบิดบ่ดูเบิดนั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้ซื้อบ่ซื้อก็บ่ไม่โชค
เสียดายโอกาส เพิ่นเสียดายโอกาส
ก็คือว่า90อย่าทิ้ง90น่ะ
ค่ะ
90 อย่าทิ้งก็เข้าออกจริง
ครับผม ครับ
900
ปูสิเน้น90 เฮ็ดยามใดก็ได้แต่ตัวเก่า
แม่นแต่ผู้เขาถือที่แรกเนี่ย920คือผู้ที่แรกที่เบิ่งเดียวจบแล้ว
จ้ะ
เขาบ่เบิ่งอีกนะเขาซื้อเลยนะ
ครับแมน
ผู้ ก็ถือไอ้นี่เขา
เพิ่ นยึดเอาตัวนั้นเลย
เพิ่นไปซื้อไปก่อนแล้วเด้
ครับ
เพิ่นว่าไปซื้อไปก่อนแล้วเพิ่นเลยเอาเลย นี่เอาตัวนั้น มาหลังกันเลยว่า ก็คือเขาอ่ะ90น่ะมาหายก็คือก็โอเคเขาก็ได้อยู่ บ่เสียใจนะ
มือสุดท้ายหางเดียว 90
แต่ว่า แม่นหางเดียวอย่างเดียวมือ14เดียวสามตัวตรงๆเลยสัญญาใจกับผีเลย
วันที่ 14
โอ้สัญญาใจกับผี
โอ้สัญญาใจความ
FC นี่
วันที่14นะปู่เนาะ 4นะครับ 4 14
สัญญากับผีเลยเพิ่นเดียวถิ่นนี้จะมาให้เพิ่นนี่เลี้ยงอยู่นี่เอาเลยมันสามตัวตรงๆเลย
โอ
ไปสิ้เลี้ยงหยังผีก็เอามาเลยเนาะปูเนาะ
สิร้องเบิ่งเลยว่าศึกษาความมันสิบ่รถจะไปเดียงเนี่ย
เออ
อ่า
สัญญากับผีเลยครับพวก
คันได้ปั๊บหาแม่นหนีนะ
โอ
เออ้ สัญญากับผีแล้ว
สัญญากับผีแล้ว
ครับผม
ได้ปุ๊บต้องมาเลี้ยง
มันนั่งคือกันเห็นบ่ พ่อเนี่ยพ่อแหล่เพิ่นเนี่ยเพิ่นก็บอกคือกันนั่ง
เอาวันนี้พ่อแหล่จะทำพิธีเหรอครับ
พ่อแหล่จะมาออกทางโทรทัศน์ออกนี่ด้วยนี่ออกนี่ด้วยนี่ออกช่องพ่อแหล่พ่อ้แหล่
โอ
พี่
ครับวันนี้ก็มี
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ที่หนึ่งเนาะ
แนวทางของ
แล้วได้บอกว่าจุดธูปแล้วก็จะให้บอกว่าใครอยากติดต่อเด้อผลไม้รากไม้เนาะเก้ายางเราให้ใกล้ตัวโทรมาหาปูเนี่ย
FC ที่เขามาจุดใช่ไหมครับ ครับ
เบอร์โทรเนาะ
บอกเบอร์
ครับผม
เลยค่ะ
บอกมาเลยครับ ครับ
098 478 2353
0984782352
2353 0984782353
3
ครับผม
ต่อมาให้ปูคมเลยปูคมเชือกโดยตรง
เครียดโดยตรง
ออกใหม่แล้ว ของแท้ต้องมีลาย
ของแท้ต้องมีลาย ของแท้ผม โอ้
สัญญาณ
ขักกันแหละเนาะ
ของแท้ลายต้องมี
ว่ามีไล่ว่ามันของแท้มีแต่ของปลอม
ไม่บ่แม่น พร้อม
ของแท้ต้องมีลาย
ปูไปเห็นอยู่ดิ ไปเห็นอยู่อ่ะมันเป็นข่อยเท่านั้นน่ะสะดอกเว้ยที่ไปผ่ามันถึงเทีย
เอาขอย้ำอีกสักครั้งนะครับปู่วันที่เท่าใดก่อนครับปู่
วันที่14นี่ละ
ครับ
จะถึงนี่ละ
ครับ
จะทำนะ
ประมาณจักโมงครับ
ทำประมาณ3 โมงเช้า
ครับ
กับตอนกลางค่ำทวนมันเดียวกันเลย
วันที่
อ๋อ ย้ำตอนเย็นแค่นึง
แม่น ออกช่อง 14 แต่ว่าทำกลางคืนเนี่ยก็ติดตามย้ำตัวเดียว ถ้าเป็นที่เดิมก่อนนี่โอเคปั๊บตัวแรกคือตัวนั้น แม่นเลย บ่ต้องหลายเที่ย
ก็คือวันที่ 14 เนาะ
ก็ไปเฮ็ดอยู่นี่ เห็นไหมซ้ำที่มองอีออกจะว่าไม้หักใส่
ครับ
เขาสิสั่งเอาที่ โอ้ย เฮ็ดดูแต้วกว่ามีเลย เขาสิรำคาญที่ เชิญมาดูนะ เขาเมื่อยนะ เชิญมาดู โอ้ย คือเป็นเขาคือเมื่อย เชิญดู เชิญขึ้นเชิญลงเถอะเนาะ สิรำคาญที่บอกไว้แล้วยังบ่เบิ่งอยู่ที่เนาะ
ครับ
ว่า 90 90 อยู่นี่บ่
ครับ
ก็ 90 อีหลี ไปเบิ่งในการมันนะบ่เสีย สุดท้าย เที่ยง ไม่ แม่นตัว
โอ้ มานั่ง
ผู้มาเบิ่งอยู่ตอน
ผู้ว่าไม่ ผู้ว่าตกใจอ่ะ
คันแม่นเฮาได้
ตัวเก่าๆ แต่ว่าก็เป็นตัวอื่นเนี่ยว่าแปลกๆ อยู่ว่ากวางเต็มอ่อนโฮมโพเนี่ย
เก่า
มันจะ 90 กลมโพเต็ม
90 เนาะ กลุ่มมังกร
มันจะ 90 เต็มโฮมโพก็ไม่โฮม
อันตัวนี้บ่ได้ออกซ่องเนาะ มื้อเลขออกเลยเห็นบ่ปู่
แต่มื้อนี้มื้อเลขออกนี่
บ่ได้ออกซ่อง
เฮ็ดตอนเที่ยงมื้อเลขออก
แม่นตอนเที่ยง
ปู่บ่โทรเอาทางซ่องมาถ่ายไว้
มื้อนั้นซุมเพิ่นมาเบิ่งนี่ถืกหมดบ่ปู่
ถืก ซุมเบิ่งถืก ซุมมาเบิ่งถืกเบิด
ถืกเบิดเนาะ
เฮาซอก็ถืกผู้ละ 8,000
โอ้
บ่หลายผู้เฒ่าเนาะ
ดีใจนำเด้อ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ดีใจ
ไปเอาเงินเดือนทุ่มเท่าใดเด้ผู้เฒ่า
โอ้ เงินเดือนทุ่มเลยครับ
เงินเดือนผู้ละ 600 ผู้ละ 700 จังซี้
โอ้ย ผู้เฒ่า